ซื้อมาครั้งแรกเนี่ยเราต้องเซตเวลาก่อนนะครับเซตนาฬิกาก่อนนะครับ นาฬิกาจะไม่ตรงนะครับ จะเดินไม่ตรงกับเวลาปกตินะครับ เราต้อง ตั้งค่าก่อนต้องเซตก่อนนะครับ ถึงจะ ใช้งานได้นะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะครับ
นี่กดตรงนี้นะครับ ใช้ไม้จิ้มฟัน ใช้ไม้จิ้มฟันนะครับ กด นะครับ แล้วก็รอสักพัก รอให้ขึ้นตัวนี้นะครับ จากนั้นเราก็กดตรงนี้ครับ เวลาเนี่ยฮะ ตัวตัวที่เป็นรูปนาฬิกาครับ กดไว้ฮะ กดค้างไว้นะครับ เนี่ยตรงที่รูปนาฬิกานะ กดค้างไว้ นะครับ ตัวนี้จะเป็น D บวกนี่ D บวกจะเป็น วันจันทร์ วันอังคาร วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์นะฮะ อันนี้คือวัน นี่ครับ เราวัน วันนี้เป็นวันอะไร นะครับ วันนี้เป็นวันศุกร์นะครับ นี่ครับ กดไปที่วันศุกร์ Friday กดไปที่วันศุกร์นะครับ นี่ Friday นะครับ อันนี้เป็น ชั่วโมงนะครับ นี่คือหนึ่งชั่วโมงเออเป็นชั่วโมง ตอนนี้เวลากี่ชั่วโมงเราก็กด นี่ครับนี่นี่ตัวชั่วโมง นะครับ กดไปครับ นี่คือตัวชั่วโมงนะครับ อย่าง สิบเอ็ดโมงนะครับ อันนี้ ข้างหลังนี่ก็คือ อ่า M M บวกนี่ครับ เป็นนาทีนะครับ กี่นาทีนะครับ นะครับ เสร็จ